สาธิตการยืมเงินสด สามพัน บาทกับ Shopee เดี๋ยวจะทำให้ดูยืมกันให้ดูเลย แล้วก็ยืมออกมาใส่บัญชีธนาคารถอนเงินกันได้ด้วย
นึกถึงเงินนะครับ นึกถึง tanoilanyai channel นะครับ
คุณคงรู้กันอยู่แล้วว่าใน Shopee เนี่ยเขามีเงินให้ยืม สูงสุดตอนนี้คือคนละ สี่หมื่น บาท โดยจะเป็นบริการให้ยืมจาก Shopee ซึ่งเรารู้จักกันในนาม SEasy Cash ก็จะเป็นสินเชื่อเงินสดนะ มีไว้สำหรับลูกค้าของ Shopee โดยเฉพาะ สามารถยืมเงินได้อย่างไวเลย ถ้าเกิดว่าคุณได้เปิดใช้วงเงินกันแล้วเนี่ย คุณสามารถถอนเงินสดได้ภายใน ห้า นาที คนที่โชคดีนะ จะได้รับสินเชื่อเงินสดจาก SEasy Cash แล้วเนี่ย บอกเลยว่าวงเงินที่คุณได้มา ถ้าเกิดว่าคุณไม่ใช้เขาก็ไม่ได้ว่าอะไรคุณนะ คุณจะเก็บไว้รอใช้ในยามที่จำเป็นมากๆ ก็สามารถจะเบิกใช้กันได้เลย สมมุติว่าคุณไม่ใช้เงินเลยเนี่ยเขาก็จะไม่ได้คิดดอกเบี้ยอะไรคุณนะ แต่ถ้าวันหนึ่งคุณอยากจะใช้เงินเขาขึ้นมาเนี่ย คุณก็เพียงเข้าไปในแอป Shopee เลื่อนไปที่หน้าฉันนะ เลื่อนหา SEasy Cash ณ ตอนนี้เนี่ย อย่างที่คุณเห็นเรามีวงเงินอยู่ สามพัน บาท คือ Shopee เขาอนุมัติมาให้แค่นี้ มันได้วงเงินตามกำลังการใช้จ่ายของแต่ละคนนั่นแหละ เราก็เลยกดเข้ามาเจอหน้านี้นะ นี่คือวงเงินคงเหลือที่เรามี คือยังไม่ได้ใช้เลยสักบาทเดียวนั่นแหละ ใครที่พร้อมแล้ว กดไปที่เบิกสินเชื่อกันเลย จากนั้นเนี่ยระบบจะพามาที่หน้าคำขอเบิกใช้สินเชื่อนะ คุณสามารถกรอกจำนวนเงินที่คุณต้องการเบิกใช้กันได้เลย ของเราเนี่ยเบิกขั้นต่ำที่ ห้าร้อย บาท สูงสุดก็ตามวงเงินที่ได้นั่นแหละ ไม่เกิน สามพัน บาท มีให้เลือกผ่อนได้ถึง หก เดือนด้วยกัน คุณก็ลองใส่จำนวนเงินที่คุณจะเบิกดูก่อนก็ได้นะ สมมุติว่าคุณจะเบิกสัก ห้าร้อย บาทเนี่ย เลือก สอง เดือน เดือนหนึ่งก็จ่าย สองร้อยหกสิบ บาท สามสิบหก สตางค์ ดอกเบี้ยรวมทั้งสิ้น ยี่สิบสี่ บาท ยี่สิบสาม สตางค์ แล้วถ้าเกิดเลือก สาม เดือนล่ะ ก็จ่ายน้อยลงมานะ อยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า บาท เก้าสิบสอง สตางค์ ดอกเบี้ยก็มีการขยับขึ้นนะ เป็น สามสิบเอ็ด บาท หกสิบเจ็ด สตางค์ แล้วถ้าเกิดว่าเลือกสัก หก เดือน เดือนหนึ่งก็จ่ายน้อยลงมาอีกแล้ว อยู่ที่ เก้าสิบเอ็ด บาท ห้าสิบสี่ สตางค์ และดอกเบี้ยก็มากขึ้นด้วย อยู่ที่ ห้าสิบสอง บาท ห้าสิบเจ็ด สตางค์ คือยิ่งเลือกส่งนานแค่ไหน ดอกเบี้ยก็ยิ่งขยับตัวสูงขึ้น ฉะนั้นเนี่ยก็ยืมเท่าที่จ่ายไหว แล้วก็เท่าที่จำเป็นต้องใช้ก็พอนะ ดอกเบี้ยเนี่ยเกือบ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ ต่อปีเลยนะ ค่อนข้างจะแพงอยู่ แล้วตัวเราเนี่ยได้วงเงินทั้งสิ้น สามพัน บาท เดี๋ยวจะเบิกให้หมด แล้วก็ส่งเต็มที่ หก เดือนไปเลย จะจ่ายเดือนหนึ่งเนี่ย ห้าร้อยสี่สิบเก้า บาท ยี่สิบเอ็ด สตางค์ ดอกเบี้ยรวม สามร้อยสิบเจ็ด บาท ยี่สิบเก้า สตางค์ คือมันก็ดีกว่าไปกู้นอกระบบ หรือไม่ก็พวกแอปเงินกู้นะ ใครพร้อมที่จะเป็นหนี้แล้ว กดไปที่ปุ่มขอใช้สินเชื่อกันได้เลย แต่หน้าที่นี้ขอไม่กดให้ดูนะ เพราะว่า ยังไม่ได้อยากเป็นหนี้ใครที่กดปุ่มขอใช้สินเชื่อเข้ามาแล้วนะ คุณจะเจอหน้าตากับสัญญาเงินกู้ อาจจะต้องเลื่อนอ่านทำความเข้าใจให้มันจบเสร็จแล้วก็ติ๊กถูกเลยนะ ว่าคุณได้อ่านแล้วก็ทำความเข้าใจตามนี้แล้ว ทีนี้ Shopee เนี่ยเขาก็จะส่งรหัส โอ ที พี หก หลักมาให้คุณทางโทรศัพท์มือถือ คุณก็เอารหัสนั้นนั่นแหละ ใส่ลงไปเพื่อยืนยันอีกครั้งหนึ่ง แล้วเงินที่คุณกดออกมาล่ะถามว่ามันไปอยู่ไหน มันจะอยู่ในนี้นะ ในบัญชี Shopee Pay พอคุณเข้าบัญชี Shopee Pay เนี่ยคุณกดไปที่โอนไปที่บัญชีธนาคารแล้วก็เข้าไปเลือกบัญชีธนาคารนะ เขาก็จะพาคุณเข้าสู่หน้าโอน ในหน้านี้เนี่ยคุณสามารถจะเลือกบัญชีธนาคารที่คุณได้บันทึกไว้แล้ว หรือจะเพิ่มบัญชีใหม่เข้าไป อันนี้ก็สามารถทำได้ ทีนี้เขาก็จะพามาหน้านี้นะ เป็นหน้าของการโอนไปยัง แต่ว่าในหน้านี้เราไม่ได้มีเงินอยู่ใน Shopee Pay มันก็เลยขึ้นแบบนี้ ไม่สามารถจะมีอะไรให้โอนออกไปได้ โดยรวมแล้วไม่มีอะไรยากนะ จะยากที่สุดก็ตอนที่หลายๆคนยังไม่มีปุ่มให้กดสมัครเป็นสินเชื่อ SEasy Cash นี่แหละ ก็อยากให้ทุกคนเนี่ยอดทนนะ แล้วก็สู้กันต่อไป สักพักหนึ่งเนี่ยเดี๋ยว Shopee เขาก็จะเลือกคุณนั่นเอง
ขอให้ทุกคนโชคดีมีเงินใช้ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับเงินนะครับ
นึกถึงเงิน
นึกถึงtanoilanyai channel นะครับ